เคยสังเกตไหมครับ พอเข้าช่วงเดือน 9 หรือกันยายนทีไร มักจะได้ยินเสียงหมาหอนมากกว่าปกติ หลายคนเชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุ บางคนก็บอกว่าเพราะวิญญาณออกมาเดิน ส่วนจริงๆ แล้วมันมีทั้งเรื่องเล่าโบราณ และคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจทีเดียว ในความเชื่อไทยโบราณ เดือน 9 มักตรงกับช่วงสารทไทย ซึ่งเชื่อว่าเป็นเวลาที่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษกลับมาเยี่ยมลูกหลาน หลายหมู่บ้านจึงเชื่อว่าเวลาหมาหอนตอนกลางคืน คือสัญญาณว่าวิญญาณกำลังผ่านไปมา แต่ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์ เดือนกันยายนคือช่วงปลายฤดูฝน อากาศเย็น เสียงก้องชัดเจน หมามีหูไวมาก เวลามีเสียงหมู่บ้านข้างๆ หรือหมาฝูงอื่นเห่า มันจะหอนตอบเพื่อสื่อสารกัน คล้ายกับการประกาศอาณาเขต อีกทั้งบางคืนเดือน 9 ดวงจันทร์สว่างกว่าปกติ แสงจันทร์กระตุ้นสัญชาตญาณดิบของสุนัขให้ตื่นตัวมากขึ้น คล้ายกับหมาป่าในธรรมชาติที่หอนใต้แสงจันทร์ ดังนั้น หมาที่หอนในเดือน 9 อาจเป็นทั้งเรื่องเล่าโบราณที่บอกว่าหมารู้เห็นวิญญาณ หรือจะเป็นเหตุผลธรรมชาติ เรื่องอากาศ เสียงก้อง และแสงจันทร์ก็ได้ ครั้งหน้าถ้าได้ยินเสียงหมาหอนในเดือน 9 คุณจะเชื่อว่าเป็นเสียงทักทายจากโลกวิญญาณ หรือเป็นเพียงเสียงธรรมชาติของสัตว์ผู้ซื่อสัตย์ ก็แล้วแต่หัวใจคุณจะเลือกเชื่อครับ